แบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ รักษาระยะห่างแต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยาก กับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้น ไม่ใช่แค่ฝึกฝน แต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมา ทุ่มเท มีร้อย ต้องทุ่มจนเป็นล้าน เพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของทุกคน คนไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย